เมสเซจชีこんにちは皆さんนะครับ สวัสดีช่องสถานีภาษาญี่ปุ่นนะครับ เรียนฟรี 24 ชั่วโมง สำหรับวันนี้เราอยู่กันบทที่ 5 แล้วนะครับ ก็คือ ラジオで勉強しました นะสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรูปนะครับ ในเรื่องของ คำช่วยเดะนะครับคำช่วยเดะแล้วก็ <coughs> การพูดว่าเรียนอย่างไรนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มต้น ฟังกันเลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมาเรียนภาษาญี่ปุ่นกันเถอะจาก NHK World Japan ครับดำเนินรายการโดยผมโคสิทธิ์ทิพย์เทียมพงศ์
และดิฉันสุทธิพรบุญช่วยค่ะ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมเรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างสนุกสนานไปด้วยกันนะคะ
วันนี้เราจะเรียนบทที่ 5 เกี่ยวกับการอธิบายว่าเรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างไร
ทำนักศึกษาจากเวียดนามซึ่งเป็นตัวเอกในบทสนทนาของเรา ตอนนี้อาศัยอยู่ที่บ้านคุณฮารุ วันนี้ทำจะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเป็นวันแรก ทำตื่นเต้นมาตลอดตั้งแต่ตื่นนอน คุณฮารุหุ่นยนต์เจ้าของบ้านสังเกตเห็นความผิดปกตินั้นค่ะ
ไปฟังบทสนทนากันครับ
タムさん、今日から学校ですね。はい。あらまあ。どうしたんですか？日本語が心配です。タムさんは日本語お上手ですよ。いいえ、まだまだです。ベトナムで勉強したんでしょ？はい、ラジオで勉強しました。それなら大丈夫ですよ。
มาดูความหมายที่ละบรรทัดครับ
คุณฮารุพูดกับทำว่า
タムさん、今日から学校ですね。
今日から学校ですね。
คุณทามเริ่มไปมหาวิทยาลัยตั้งแต่วันนี้สินะคะ
ทำตอบว่า
はい。
ใช่ค่ะ
เซ็นเซอร์ของคุณฮารุตรวจจับอะไรบางอย่างที่ผิดปกติได้ แล้วไฟสีน้ำเงินที่แก้มสองข้างของคุณฮารุก็สว่างขึ้น
あらまあ。
อ้าว
どうしたんですか？
เป็นอะไรไปคะ
ทำตอบอย่างกระวนกระวายว่า
日本語が心配です。
กังวลเรื่องภาษาญี่ปุ่นค่ะ
แล้วคุณฮารุก็พูดว่า
タムさんは日本語お上手ですよ。
คุณทำภาษาญี่ปุ่นเก่งแล้วล่ะค่ะ
ทำตอบอย่างถ่อมตัวว่า
いいえ、まだまだです。
ไม่หรอกค่ะ ยังไม่เก่งค่ะ
คุณฮารุถามว่า
ベトナムで勉強したんでしょ？
เรียนที่เวียดนามใช่ไหม
ทำตอบว่า
はい。
ใช่ค่ะ
ラジオで勉強しました。
เรียนทางวิทยุค่ะ
คุณฮารุย้ำให้ความมั่นใจแก่ทำว่า
それなら大丈夫ですよ。
ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ทำกังวลเรื่องการสื่อสารเป็นภาษาญี่ปุ่นให้ผู้อื่นเข้าใจอย่างราบรื่น
คุณฮารุสัมผัสความรู้สึกต่างๆ นานาได้เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้พักอาศัยในบ้านมีปัญหาใดๆและจะถามไถ่ครับ
เดี๋ยวเบื้องต้นเซนเซอธิบายก่อนเนาะ อย่างคำแรกนะครับคำว่าคาระเนี่ยคือเราเรียนมาแล้วเนาะมีความหมายว่าจากเคียวคาระก็คือจากวันนี้จากวันนี้เนี่ยหมายถึงว่ามันจะเริ่มมีกิจกรรมอะไรเริ่มต้นจากวันนี้ใช่ไหมครับญี่ปุ่นเขาบางทีเขาก็พูดสั้นๆว่าเคียวคาระกับโกเดสจากวันนี้โรงเรียน มันจะไม่ได้หมายความว่าจากวันนี้โรงเรียนนะครับทุกคนจากวันนี้เนี่ยจะมีความหมายว่าวันนี้ต้องไปโรงเรียนแล้วนึกออกไหมฮะคำว่ากับโกในที่นี้แทนคำว่ามหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นกับโกเองเนี่ยบางทีไม่ได้แปลว่าโรงเรียนอย่างเดียวนะครับก็หมายถึงว่าแบบสถานที่ที่เราต้องไปศึกษาหรืออะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะใช้คำว่ากับโกได้เนาะหรืออาเซนเซยกตัวอย่างอย่างอื่นอย่างเช่นเคียวคาระเบนเคียวเดสเนเคียวคาระเบนเคียวเดสเนก็จะมีความหมายว่าจากวันนี้เนี่ยน่าจะถึงตารางที่จะต้องเรียนแล้วนะครับมันก็จะเป็นความหมายแบบสื่อสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับ โดชิตังเดสกะนะครับโดเนี่ยคือจะมีความหมายว่าอย่างไรชิตังเดสกะรูปอึ้นนะเดสกะเนี่ยเป็นรูปที่ใช้เน้นในเรื่องของแบบเราต้องการจะใส่ความรู้สึกเนาะว่าแบบเอ้ยมันเป็นยังไงล่ะเขาก็จะใช้รูปอึ้นเดสกะนะครับนิฮงโกกะชิมไปเดสเน่คือกังวลภาษาญี่ปุ่นชิมไปแปลว่ากังวล เวลาเราพูดว่ากังวลในภาษาไทยเนี่ยกังวลของเราจะเป็นคำกริยานะครับทุกคนแต่พอเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยภาษามันต่างตระกูลกันเนาะญี่ปุ่นเขาก็จะใช้คำคุณศัพท์ ที่เรียกว่าชิมไปได้เลยนะเนี่ยเช่นกังวลเรื่องภาษาญี่ปุ่นก็นิฮงโกงะชิมไปต้องใช้คำช่วยงะนะครับในการขยายนิฮงโกะหรือเราบอกกังวลเรื่องเงินเราก็จะพูดว่าโอคาเนะกะชิมไปอย่างนี้ก็ได้กังวลเรื่องเงินหรือกังวลเรื่องการเดินทางก็ อิคุโนกะชิมไป กังวลเรื่องการเดินทางอย่างเงี้ยนะครับทีนี้นิฮงโกโอโจซุเดสโยทำสังว่าโอโจซุคำว่าโอเนี่ยเราใช้มาใส่ในเรื่องของคำนามนะหรือว่าคำคุณศัพท์ได้เลยมันจะมีความหมายถึงคุณสมบัติของ ผู้ฟังโอโจสุคำว่าโอหรือโกะนะครับใช้ในการเหมือนยกย่องเนาะเราก็เลยรู้ได้อัตโนมัติว่าคนตรงข้ามที่ฟังอ่ะมันเป็นกริยาของคนตรงข้ามที่ฟังนะครับอีเอะมาดามาดาเดสนะฮะไม่หรอกยังไม่เก่งมาดามาดาเขาจะซ้ำคำกันนะครับมาดะเนี่ยแปลว่ายังมาดามาดาแปลว่ายังยังยังไม่เก่งนะครับเบตนามุเดเบงเคียวสตังเดสโกอ่ะตั้งอึ้นมาอีกแล้วนะบวกกับคำว่าเดโชเดโชเนี่ยเป็นรูปเขาเรียกว่าเป็นรูปมีความหมายว่าคงจะน่าจะหรือว่าเน้นว่าใช่ไหมอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเช่น อันเนี้ยสีขาวใช่ไหมชิโร่เดโช อันนี้รถใช่ไหมคุรุมะเดโชอย่างเงี้ยนะครับให้ラジオで勉強しましたเดะในที่นี้เนี่ยนอกจากบอกในเรื่องของสถานที่เนี่ยก็บอกในเรื่องของวิธีการได้ซึ่งเราจะเรียนกันในวันนี้นะทุกคนไวยากรณ์รูปเดะนะครับ อย่างอันเนี้ยเขาบอกว่าเรียนผ่านวิทยุเนาะแต่สมัยนี้น่าจะเรียนผ่านอะไร คอมพิวเตอร์เนาะเรียนผ่านคอมพิวเตอร์ก็เป็นパソコンでนะฮะパソコンで勉強しましたそれならそれならคือถ้าอย่างนั้นนะฮะถ้าอย่างนั้นเป็นคำสันธานนะครับそれなら大丈夫ですよก็ไม่เป็นไรก็คือหมายก็คุณฮารุก็หมายความว่าทำอ่ะเคยเรียนที่เวียดนามมาแล้วถึงแม้ว่าเรียนผ่านวิทยุมาเรียนที่ญี่ปุ่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาเหมือนกัน ทุกคนอ่านพร้อมกันนะครับ พร้อมกันนะทำสั่งเคียวคาระกาโกเดสเนะ ให้ อารามา อารามานี่เป็นเหมือนคำอุทานคนแก่นะทุกคนอันนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับどうしたんですか日本語が心配です。タムさんは日本語お上手ですよ。いいえ、まだまだです。ベトナムで勉強したんでしょう。はい、ラジオで勉強しました。それなら大丈夫ですよ。ทีนี้เดี๋ยวเซนเซจะ speed ปกติแล้วนะครับ タムさん、今日から学校ですね。はい。あらまあ、どうしたんですか？日本語が心配です。タムさんは日本語お上手ですよ。いいえ、まだまだ。ベトナムで勉強したんでしょう？はい、ラジオで勉強しました。それなら大丈夫ですよ。อย่างเงี้ยนะครับทุกคน ใครที่ไม่ออกเสียงนะ เซนเซขอแช่งจุดๆๆเรามาเรียนคลิปนี้แล้วนะครับ เราต้องฝึกออกเสียงนะครับทุกคนเนาะ เพราะว่าเป้าหมายของเราคือการพูดภาษาญี่ปุ่นให้ได้นะครับ ให้ทุกคนพูดภาษาญี่ปุ่นให้ได้ ใครพูดได้แล้วกดบวก1ใครเรียนผ่าน TikTok นะครับ อยากเรียนเต็มๆเนาะ อยากเรียนเต็มๆก็ มาที่บ้านแดงนะมาที่บ้านแดงแล้วก็ใครอยากได้ตำราอีบุ๊กเล่มนี้เนี่ยไปทักที่บ้านเขียวนะครับตำราเล่มนี้ชื่อยาซาชินิฮงโกะสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะทุกคนแต่ต้องไปขอที่ บ้านเขียวนะครับแล้วเขาก็จะมีไฟล์ให้ดาวน์โหลดเลยนะครับเอาไปได้เลยนะครับเพราะว่าแจกฟรีนะครับเป็นของ NHK อ่ะเรามาต่อนะซูซูกิมัส
สำนวนหลักประจำวันนี้คือเรียนทางวิทยุค่ะ
ラジオで勉強しました。
ถ้าจำสำนวนนี้ไว้ก็จะนำไปใช้บอกได้ว่าเรียนภาษาญี่ปุ่นมาอย่างไรครับ มาฟังคำอธิบายความหมายของประโยคนี้กันครับคำว่า
ラジオ
แปลว่าวิทยุคำต่อมาคือ
で
เป็นคำช่วยที่บ่งชี้วิธีการในสถานการณ์นี้และ
勉強しました。
เป็นคำกริยาแปลว่าเรียน
ในบทเรียนที่แล้วเราได้เรียนกันไปว่าเมื่อต้องการจะพูดว่าจะทำอะไรให้ใช้คำกริยารูป must ซึ่งหมายถึงคำกริยาที่ลงท้ายด้วย must นั่นเองนะคะแต่ในบทสนทนาวันนี้คำกริยาลงท้ายด้วยมาชิตะนี่คะ
ใช่แล้วครับสังเกตได้ดีครับ จุดสำคัญประจำวันนี้ครับเมื่อเปลี่ยน must ที่อยู่ท้ายคำกริยารูป must เป็น mashita จะเป็นการพูดถึงสิ่งที่ทำในอดีตครับรูปอดีตของเรียนหรือจะเรียนซึ่งพูดว่า
勉強します。
คือ
勉強しました。
มาลองฝึกกันค่ะฟังแล้วพูดตามนะคะ
勉強しました。ラジオで勉強しました。ラジオで勉強しました。
พูดกันได้คล่องไหมคะ
คราวนี้มาฟังบทสนทนาว่าคนอื่นเรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างไรถ้ามาญี่ปุ่นแล้วพูดอะไรอะไรเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ 2-3 คำก็อาจจะมีคนถามคำถามนี้กับเรานะครับ
เซนเซเพิ่มเติมนะครับโฮโซกุชิมัสนะครับคำช่วยเดะเนี่ยนอกเหนือจากบอกสถานที่แล้วนะครับมันยังบอกวิธีการเนาะหรือเป็นเครื่องมือในกรณีที่เราใช้คู่กับคำว่าเบงเคียวเนี่ย เราก็ใช้คำว่าเครื่องมือนะครับเครื่องมือเนี่ยในการว่าเราเรียนด้วยอย่างไรนะครับในที่นี้เนี่ยมันคือราจิโอนะครับก็เป็นเราเรียนด้วยวิทยุเนาะหรือว่าถ้าเราเรียนด้วยอินเทอร์เน็ตอย่างเช่นคำนี้นะครับก็อินเทอร์เน็ตโตเดเบงเคียวชิมาชิตะเรียนผ่านมือถือนะครับก็เคไตเดงหวาเดนะฮะเบงเคียวชิมาชิตะนะครับ
あ、日本語。どうやって勉強しましたか？
インターネットで勉強しました。
และนี่คือความหมายของแต่ละส่วนครับ
あ、日本語。
อะ ภาษาญี่ปุ่น
คำอุทาน
あ。
คืออะหรือโอะแสดงความประหลาดใจและ
日本語。
แปลว่าภาษาญี่ปุ่น
どうやって勉強しましたか？
เรียนยังไงคะ
วลี
どうやって
เป็นคำถามมีความหมายว่าอย่างไรส่วน
勉強しました。
แปลว่าเรียนซึ่งอยู่ในรูปอดีตนะครับเมื่อเพิ่มคำช่วยกะเข้าไปที่ตอนท้ายและขึ้นเสียงสูงก็จะกลายเป็นคำถามครับ
インターネットで勉強しました。
เรียนทางอินเทอร์เน็ตค่ะ เอาละค่ะ ลองพูดคำถามซ้ำดูค่ะ
どうやって勉強しましたか？
ทุกคนพูดพร้อมกับเขาเลยนะครับどうやって勉強しましたかどうやってมีความหมายว่าอย่างไรนะครับเป็น adverb นะครับใช้ขยายคำกริยา勉強しましたかกะลงท้ายด้วยกะคือเป็นคำถามว่าคุณเรียนภาษาญี่ปุ่นมาอย่างไร
インターネットで勉強しました。インターネットで勉強しました。
インターネットで勉強しました。
มาลองเพิ่มเติมอีกหน่อยครับจะพูดอย่างไรถ้าเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยการดูภาพยนตร์การ์ตูนคำว่าภาพยนตร์การ์ตูนพูดว่า
アニメ、アニメ。
เชิญเลยครับ
アニメで勉強しました。
มาถึงสำนวนเสริมประจำวันแล้วครับ
いいえ、まだまだです。
สำนวน
いいえ、まだまだです。
แปลว่าไม่หรอกยังไม่เก่งเป็นสำนวนถ่อมตัวที่ใช้เมื่อมีคนชมเราครับคำว่า
いいえ。
แปลว่าไม่หรือเปล่า
ทีนี้ลองฟังอีกครั้งแล้วพูดตามค่ะ
พูดตามนะทุกคน
いいえ、まだまだです。
いいえまだまだですนะก็คือมีความหมายว่ายังนะครับเรากลับมาที่แบบฝึกหัดนี้นะทุกคนมี1กับ2เนาะทีเนี้ยถ้าอยู่ห้องเรียนนะครับเซนเซก็จะให้จับคู่กันเนาะแต่อันนี้เดี๋ยวเซนเซจะเป็น A นะฮะ A ก็จะถามทุกคนนะครับแล้วก็ทุกคนก็เป็น B นะฮะโดยที่ B เนี่ยให้เอาตรงนี้มาตอบนะจะตอบอะไรก็ได้นะเดี๋ยวเซนเซจะถามแล้วทุกคนตอบไปกับเซนเซนะครับ2ครั้งนะฮะทุกคนก็เอาอนิเมะหรือเอากับโกมาตอบก็ได้นะครับเริ่มเลยนะครับ日本語はどうやって勉強しましたかชึบ มีใครไม่ตอบตอบเดี๋ยวนี้นะเราก็ต้องพูดว่าอนิเมะเดะนะครับเบงเคียวชิมาสตะนะครับอนิเมะก็คือทุกคนก็รู้อยู่แหละเรียนผ่านอนิเมะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดว่าเรียนผ่านโรงเรียนนะฮะเซนเซก็จะถามแล้วนะ日本語どうやって勉強しましたかนะครับ学校で勉強しましたนะโอเค รูป いいえまだまだです เนี่ยเป็นรูปถ่อมตัวบอกว่ายังยังยังถ้ามีคนแบบชมว่าเราเก่งญี่ปุ่นเขาเป็นอย่างนี้เขาชอบคนถ่อมตัวนะครับเนาะสำนวนแสดงความถ่อมตัวเนี่ยก็จะพูดแบบประมาณนี้แหละいいえまだですいいえまだまだですนะまだまだก็ ซ้ำซ้ำกันนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเองก็มีรูปสำนวนอื่นๆนะใช้ในการถ่อมตัวอย่างเช่นแบบเชิญแขกมาที่บ้านแล้วเตรียมอาหารไว้บนโต๊ะทั้งที่อาหารโคตรเยอะนะทุกคนแต่ญี่ปุ่นเขาจะต้องพูดถ่อมตัวไว้ก่อนอย่างรูปนี้เนี่ย เห็นไหมนานิโมอาริมาเซ็งคือแบบบนโต๊ะไม่มีอะไรเลยแต่ที่เห็นเนี่ยอาหารเพียบคือแบบพูดแบบเป็นแนวตรงกันข้ามอ่ะทุกคนนึกออกว่า ชนชาตินี้เขาเป็นอย่างนี้จริงๆ แต่ว่าก็ พยายามถ่อมตัวเข้าไว้นะครับเพราะมันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ นั่นนี่หัวดิมาเซแต่ดูดิมีทั้งซูชิมีนู่นมีนี่นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับโคเรเดโอวาริมัสนะครับแล้วก็ใครที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้แล้วว่าเรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างไรนะกดบวก1ลงมานะครับแล้วเจอกันที่สัปดาห์ถัดไปมาตะไลชูเบงเคียวชิมาโช